สวัสดีครับ สวัสดีผู้ให้กำลังใจ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะ หลังจากผมก็หายไปหลายวันเนาะ ผมไม่ได้ลงคลิป อ่า คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่อง เรื่องของการทำการทำงานครับ การที่เราอัปโหลดคลิปทุกวันเนี่ยมันคือยังไง มัน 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 มันดียังไง มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะ หนึ่ง เราก็มีเวลา เรามีเวลาพอจะ <coughs> พอจะ พอจะ ทำให้เรา ทำให้เราเข้าใจเรื่องการเวลาการของส่วนตัวมั่งนะฮะ การส่วนตัวของเรา ทุกวันเนี่ยเราทำงาน ทำงานทุกวัน ทุกวัน เวลาแทบจะไม่ค่อยมี ในเวลาตอนทำ ในเวลาทำงานก็ง่วงหลับง่วงนอน ง่วงหลับง่วงนอน เหมือน เหมือนกับว่าพักผ่อนนั้นไม่สบาย ไม่ค่อยสบายนะฮะ แต่ว่าจริงๆมันก็สบายใจนะ พอเวลาเราไม่ทำงานไม่อะไรเนี่ย เรานอนก็มันก็นอนได้แป๊บเดียวนะฮะ นะ นอนได้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ตื่นหลับๆตื่นๆนะ มันคืออย่างนี้แหละฮะ คนเราทำงานเนาะ ทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องเจอเลยนะ ยิ่งนั่งรถไปไกล แล้วง่วงหลับไปด้วย นอนหลับไปด้วยนะ ถ้าไม่ใช่คนขับรถนะ การที่เราลงคลิปทุกวันทุกวันมันก็ดีไป ไม่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ข้อดีก็คือส่วนใหญ่ถ้าคนเห็นชอบเขาจะคิดว่าอารมณ์ดี หมั่นขยัน ใช่ครับ ขยันเราต้องขยันเนาะ เพราะเรา เพราะเราอยากได้เงินเราก็ต้องขยัน ต้องอยู่ในความอดทน อย่าฟังใครมาก อย่าฟัง อย่าฟังคนข้างนอกมากเกินไปนะ เพราะคนข้างนอกนั้นเขาไม่ได้ช่วยอะไรเราจริงๆจังๆเลย เพราะว่าเขามีเป็นแค่คนเห่า เห่าตาม เห่าตามหลังนั่นเองนะ แต่ว่าคนพูดให้เราเจอสิ่งที่ดีมันก็มีนะ คนเหล่านี้มัน มันไม่เหมือนกันเลยนะ ทุกคนก็คิดเอานะ อย่าไปฟังหัวใจใครมากมาย เอาตัวใจเราได้เป็นหลักนะ โอเคนะ ขอบคุณครับ